จังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่งผลิตหอมแดงคุณภาพ จี ไอ อันเลื่องชื่อในเจ็ดอำเภอ พื้นที่การเพาะปลูกกว่า สองหมื่นสองพัน ไร่ มีผลผลิตมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน ตันต่อปี เอกลักษณ์พิเศษหอมแดงศรีสะเกษ มันแห้งแดงสด คอเล็กเรียวกลิ่นฉุน ที่สุดยอดกว่านั้น สามารถเก็บไว้ในครัวเรือนได้นานกว่าครึ่งปีเลยทีเดียวครับ ในโอกาสสำคัญห้วงเทศกาลวันแห่งความรัก จังหวัดศรีสะเกษได้จับมือส่วนราชการ และภาคีเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดง ร่วมกันจัดโปรแกรมพิเศษ สื่อรักด้วยใจ รักใครให้หอม โดยสามารถสั่งซื้อพร้อมบริการจัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทย ถึงจุดหมายปลายทางทั่วไทยในเพียงเวลา สามถึงสี่ วันเท่านั้น โดยสั่งผ่านทาง ไลน์ Official หรือทาง Facebook Fanpage สำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อส่งมอบให้กับคนรัก หรือผู้ที่เคารพนับถือ เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมแรก ส่วนกิโลกรัมต่อไปเพียง แปด บาทเท่านั้น
เราก็ส่งสิ่งที่ดีให้กับคนที่เรารัก แล้วทำไมเราถึงเชื่อว่าดี เพราะมี จี ไอ มี จี เอ พี แล้วเข้าไปเมื่อกี้นี้ไปตรวจจากกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ของที่เนี่ยหอมที่เนี่ยไม่มีสารพิษตกค้างเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่าถ้าท่านใช้หอมศรีสะเกษส่งความรักให้กันในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คนรักของท่านเนี่ยจะประทับใจด้วย เพราะว่าหอมเนี่ยมีคุณค่ามาก ถึง ห้าสิบ ประการนะครับที่ที่มีประโยชน์นะครับ มีสารที่มีคุณค่าอยู่มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนครับพี่น้องศรีสะเกษที่อยู่ไกลๆบ้านครับเป็นพี่น้องศรีสะเกษพลัดถิ่นครับมามาสั่งมาสั่งหอมครับให้คนที่เรารักไปตามจังหวัดต่างๆที่ท่านอยู่ก็ได้ หรือคนที่ฟังข่าวนี้นะครับ ลองมาส่งนะครับสิ่งดีๆจากศรีสะเกษเนี่ยไปถึงคนที่ท่านรักก็ได้ครับ วิธีการง่ายมากครับ เราเข้าไปเว็บไซต์หรือ สแกน คิว อาร์ Code ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็ได้ หรือจะไปที่ไปรษณีย์ไทยก็ได้ครับ ไปสแกนสั่งมาได้เลยครับ เราใช้เวลาประมาณ ไม่กี่วันก็ถึง ผู้รับแล้ว สามถึงห้าวันก็ถึงแล้วนะครับ เรา ทีนี้เทคโนโลยีหรือระบบการขนส่งเราดีขึ้นครับ ก็อยากเชิญชวนครับให้ทุกท่านมาใช้ระบบไปรษณีย์เนี่ยส่ง หอมกระเทียมศรีสะเกษไปให้คนที่ท่านรักครับ
ผู้สนใจอยากจะได้หอมแดงคุณภาพ จี ไอ ของจังหวัดศรีสะเกษ ไปไว้คู่ครัวเพื่อประกอบอาหารรสเลิศ ช่วงนี้กำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษรับเทศกาลวันแห่งความรัก รักใครให้หอม เพียงชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะผสมทั้งหอมแดงและกระเทียม เพียงชุดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยถึงหน้าบ้านแน่นอน อย่าลืมนะครับ รักใครให้หอมชอบใครให้กระเทียมจากจังหวัดศรีสะเกษ วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กฤตภาคกล้วยนิด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน